ทุกคนยังจำคลิปหมูน้ำค้างได้ไหมครับ คลิปนั้นติดกระแสเลยนะ คนดูเยอะมาก วันนี้เรามาต่อกับตัวของไส้อั่วยูนนานที่เราได้ค้างกันไว้ หน้าตาของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ รูปร่างแปลกๆ แต่ก็คุ้นๆ ทุกคนว่าเหมือนอะไรครับ ลองดมกลิ่นดู จะออกกลิ่นเครื่องเทศหอมๆ มีกลิ่นคล้ายกุนเชียงอ่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอามาทำเมนูกันต่อ เน้นไปทางอาหารฟิวชั่น 3 ประเทศไปเลย ทั้งไทย อิตาลี จีน เมนูนั้นก็คือ สปาเกตตี้ขี้เมาไส้อั่วยูนนาน แอบชื่อยาวอยู่นะ แต่ช่างเถอะ เอาตัวของไส้อั่วมาหั่นก่อน ผัดให้สุก ระหว่างนี้ต้มเส้นสปาเกตตี้ไว้ ผัดพริกกระเทียมกับกุ้งและหมึก พร้อมใส่ตัวพระเอกของเราไส้อั่วยูนนานกับเส้นสปาเกตตี้เป็นอันเสร็จ ลองชิมตัวของไส้อั่วยูนนานก่อนเลย มีความฉ่ำน้ำมัน และความหยาบของสมุนไพรเล็กน้อย ออกเค็มๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเครื่องปรุงด้วยหรือเปล่า ทำให้ตัวของไส้อั่วเค็มขึ้นมาอีก ลองกินกับสปาเกตตี้ก็เข้ากันอยู่นะ เพราะว่าตัวของสปาเกตตี้มีความนุ่ม แต่โดยรวมรู้สึกว่าเค็มไปหน่อย พี่คนไหนเคยทานตัวของไส้อั่วยูนนานมาคอมเมนต์กันได้นะครับ